วันนี้เรามาทำหมูกรอบนะจ๊ะ
นักเรียนทำ
พอล้างเสร็จแล้วปุ๊บ ต่ายซับแห้งเลย
โอเค
ซับแห้ง วิธีการเลือกหมูสามชั้น หมูสามชั้นก็คือพุงหมูอะเนาะ แล้วก็วิธีการเลือก เวลาเรามาทำหมูกรอบอะควรจะเลือกชิ้นที่มันมีชั้นสม่ำเสมอ แล้วก็หนังหนานิดนึง แต่เราซื้อที่เนี่ย หมูหนังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ก็ยังทำได้ทำกรอบดี แต่ชิ้นเนี้ยที่เราเลือกมา มันอยู่ในแพ็คใช่ไหม เราไม่เห็นว่าชั้นมันเท่าไหร่ เราเห็นแต่ด้านนี้
อื
ด้านเนี้ยมันสวยงามดี
ม
แต่ด้านเนี้ยเขาตัดชั้นไม่เรียบมันก็เลยเหลือแค่2 ชั้น
อื ม อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ต้องใช้ไป
อืม
พอซับแห้งหมดทั้งชิ้นแล้ว โรยเกลือ คลุกเกลือที่ผิวให้หมดทุกด้าน
โอเค
แล้วก็ทำไมเราถึงต้องซับน้ำให้แห้ง เพราะถ้าเกิดว่าเนื้อหมูเนื้อสัตว์ของเราเนี่ย มันยังมีน้ำอยู่ เวลาเราใส่สไปซ์เครื่องปรุงอะไรทุกอย่างไปอ่ะ มันจะละลายหายไปหมด มันจะขับออกมากับน้ำทั้งหมด เราก็เลยต้องซับให้แห้ง เทคนิคนี้ใช้ในการย่างสเต็กด้วย ก็ทาทุกด้าน
ไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมพี่ต้าแต่คือให้ทั่ว
ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวเราจะทาเกลือเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวพอทาเกลือนี้เสร็จเนี่ย แล้วเราทิ้งไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เอาไปต้ม แล้วหลังจากต้มเราก็ต้องทาอีกรอบหนึ่ง
อืมโอเคจาน
พอแล้ว แล้วเราก็ทิ้งไว้จนแห้งแป๊บหนึ่งพอถึงเวลาที่เราจะต้องต้มหมูแล้ว ตั้งน้ำไว้แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำปลา เพิ่มกลิ่นและรสชาติ เทออกมาเลย เพราะว่า
เยอะไหมบอกนะ
ให้พอเค็มๆอ่ะ ให้พอออกรสเค็มๆ อีกหน่อยนึง
อีกนิดนึง
โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปกลิ่นพวกนี้เขาจะได้ไปอยู่ในเนื้อหมู แล้วก็มีรสเกาะที่เนื้อหมูนิดนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปลึกล้ำอะไรมากมายหรอก
อืม
พอแล้ว
โอเค
แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปต้มเลย
โอเค
เปิดไฟทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยต้มสัก 20 นาที มันแล้วแต่ชิ้นหมูอะ ว่า ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นหนาชิ้นบาง คือจะบอกเวลาเป๊ะๆไม่ได้แต่เราต้องการ ต้มให้เขา สุก แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาเจาะ รูพรุนที่ผิวแล้วเข้าไปย่างให้น้ำมันไหลออกมา แล้วขั้นตอนต่อไปค่อยเอาไปทอดอีกที แล้วเราก็จะได้หมู กลับด้านบ้าง จะได้สุกพร้อมกัน หมูต้มไปเลย 20 30 40 นาทีแล้วแต่ชิ้น แล้วแต่ชิ้น มันกลับ เมื่อกี้แอบเอาขึ้นไปผ่ามานะ เพราะว่าลืมผ่า ลืมตลอด ลืมประจำ ทำกี่ครั้งก็ลืมอีผ่าเนี่ย จะแน่นๆหน่อย <laughs> ทำ3อย่างพร้อมกัน ต่ายทาเกลืออีกรอบนึง สูตรป้าทำง่ายๆ ไม่ต้องมาโรยน้ำส้มสายชู ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเควับ
โรยเกลือให้รอบๆรอบๆทั้งชิ้น จับพริก
อืมโอเค
จับพริกมันเลย
มันร้อน <laughs> โอเค
มือแตะนิดนึงแหละข้างใต้ล่ะ
ข้างใต้เดี๋ยวพลิกกันเลยโอเคเดี๋ยวมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละ รับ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  อันนี้ข้างๆทาฝั่งนั้นทาแล้วโอเค
ตอนนี้ต้องทาเกลือให้มันมีรสชาติหน่อยนะ หมูกรอบมันควรจะมีแบบรสชาติเผ็ดๆนิดๆด้วยใช่ไหม
อืมเดี๋ยวจะใส่พริกไทย
ลงพริกไทยไปด้วย ใช้พริกไทยขาวป่นแล้วกัน เพราะว่าพริกไทย ฝรั่ง ตอนจิ้มจิ้มเบาๆ ไม่ต้องจิ้มทะลุทะลวง อันนี้หนูต่ายเขา บอกว่าจิ้มพุนๆนางกดแรงไปเลยหนังขาดไปเลย เพราะหนังเขาเราต้มมาแล้วหนังนุ่มแล้ว เวลาจิ้มจิ้มแค่ตรงผิวเขาแบบ มีรูพรุนแค่นั้นเอง
อื ม
หมูกรอบสูตรป้า กรอบไม่กรอบขึ้นอยู่กับวิธีนี้เลย เอ้ย
การจิ้มอืม
ขั้นตอนเนี้ย อย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย เบสิกมาก จิ้มไล่ให้ไปละเอียดให้พรุนมากที่สุดนะจ๊ะ เปิดไฟเตาอบไว้แล้วที่ประมาณ 350 370 เดี๋ยวเราเอาเข้าอบรีดน้ำมัน เตารกหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้เตามันใช้สำหรับ <laughs> ปิ้งขนมปังเตาโทสอะไรธรรมดาพวกนี้แหละ ดูน้ำมันจากหมูที่ย่างออกมานะคะ ไหลออกมาเยอะพอสมควรแล้ว ก็พยายามกลับด้านกลับอะไร นี่เดี๋ยวรีดน้ำมันอีกหน่อยนึง ก็จะยกด้านนี้ขึ้น แล้วเดี๋ยวเรารีดอีกหน่อยนึงเนาะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้ล้าง
มันก็จะเริ่มแห้งเนาะ
แต่ดูหมูร่วง หมูร่วง แต่หมูดูดีมากอะ
ได้สักประมาณอย่างเงี้ย เดี๋ยวนั่นอีกหน่อยแล้วก็ ทิ้งให้เขาเย็นแล้วเราค่อยทอด
อ๋อนี่ไงอ๋อแต่ว่าเป็นอันนี้ไม่ใช่ วิดีโอมันเลยซูมได้
ไม่ใช่
อ๋อพี่ต้าไม่ใช้แล้วกูลืม อันนี้เป็นแบบ
แล้วก็อัดอยู่เนาะ
อันนี้วิดีโอเหรอ